สวัสดีค่ะ โค้ชnan inter จากบาเยิร์นมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้เป็นความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการแชร์ไทม์ไลน์นะคะใน ไลน์ นั่นเองค่ะ เมื่อเราอยู่ในห้องกลุ่มมีค่ามีภาพมีคลิปที่เราต้องการจะแชร์ด่วนๆเลยภายใน ยี่สิบ วิ มาดูกันเลยว่าเราจะแชร์อย่างไรนะคะ พร้อมกับการมีคอนเทนต์ด้วยค่ะ มาดูกันเลย มาดูต่อนะคะ ทีนี้วิธีการที่เราจะแชร์รูปภาพนะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในห้องกลุ่มนะคะ เอ่อ เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นนักธุรกิจออนไลน์ก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถแชร์ด่วนๆนะคะ เมื่อเราอยู่ในห้องกลุ่ม พอเราอยากจะแชร์ภาพแชร์คลิปที่เรามีอยู่ในห้องกลุ่มเนี่ย เข้าไปที่ไทม์ไลน์ด่วนๆภายใน ยี่สิบ วิทำไงนะคะ แตะไปที่ภาพหรือคลิปที่เราต้องการแชร์นะคะ แตะเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้านล่างมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อันนี้ iPhone นะ มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ ส่วน แอนดรอย จะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ iPhone แตะลงไปเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมคะ แชร์บนไทม์ไลน์ แล้วก็จิ้มลงไป พอหลังจากที่เราจิ้มลงไปปุ๊บเราก็ไปใส่คอนเทนต์นะคะ แล้วก็ใส่ ไอ ดี เราเลยนะคะ สนใจทักมาอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม เราก็ใส่ ไอ ดี ของเราลงไปเลยนะคะ วาง ไอ ดี เราลงไป สมมติว่าคนไหนก็ใส่ ไอ ดี ของเราตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ทั้งภาพแล้วก็คอนเทนต์นะคะ แล้วก็ลิงก์ที่เขาจะติดต่อเราได้เห็นไหม หลังจากนั้นก็กดโพสต์ได้เลย เห็นไหม ภายใน ยี่สิบ วินะคะ ทีนี้ แอนดรอย ไปแล้ว มาดู เอ่อ iPhone ไปแล้ว มาดู แอนดรอย กันบ้างค่ะ ทีนี้ แอนดรอย เนี่ย มันจะแชร์ยังไงนะคะ แอนดรอย เนี่ย เขาก็จะมี ของเขาแบบระบบนะคะ แอนดรอย เราจะเห็นว่าถ้าเราต้องการที่จะแชร์คลิปหรือภาพไหนนะคะ ที่อยู่ใน ในหน้าจอนะคะ แอนดรอย แชร์แบบนี้ค่ะ ท่านแตะไปที่ภาพที่ต้องการจะแชร์ แตะไปที่สาม สามจุดตรงนี้นะคะ คือสัญลักษณ์การแชร์ เสร็จแล้วแตะไปที่รูปนาฬิกาเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ใส่คอนเทนต์นะคะ แล้วก็ใส่คลิป ใส่อะไรลิงก์ที่ต้องการติดต่อได้ แล้วก็กดโพสต์ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนี่คือการแชร์นะคะ ภายใน ยี่สิบ วิเองนะคะ ลองไปทำกันดูนะ สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์นะคะ กดติดตามได้เพื่อรับข้อมูลข่าวสารคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ